รื่นเริงทัศนาจร พักผ่อนเพื่อหย่อนใจ พร้อมกันท่องเที่ยวไป
โหลำบากเหมือนกันนะ
จิตแจ่มใส
อันแน่นกน้อยเก่ง
น้อยเก่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เก่งเก่ง เอาช่วยทั้งดันทั้งดึงเลย
ดันสะโพก ไหวไหมไหวไหม ป้อมได้ไหมป้อมได้ไหมได้ได้
ได้เดี๋ยวก็ไปกันได้
ได้ได้
ให้เขารถมายกที่รถนะ
นั่น
อ้าว
รองเท้าเหรอใส่รองเท้าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้แล้วใส่รองเท้าไม่ได้ ลื่น
ระวังจะเริ่ม
โหไม่ใช่ง่ายนะเนี่ย
เข้ามันยาวก้างมันยาว
โอ้โห
ไหวไหวไหม
ดูสิเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเรือก็ลอยขึ้นแล้วเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวมีคนช่วยดึง
เอาเอา
ขายาวนะเนี่ย
นี่ตอนนี้กำลังจะ ขึ้นท่าเรือเนี่ยต้องช่วยกันดึงนะกระดันด้วยดึงด้วย
ผจญภัยสุด
หาไม่ได้แล้วทัวร์แบบเนี้ย
โยนกระเป๋าขึ้นมาก่อน เดี๋ยวกองไว้ให้
เอา
กระเป๋าเนี่ยที่ถือนะเอาขึ้นมาให้หมดก่อนแล้วค่อยขึ้น ดีกว่า เพราะว่ามันจะเกะกะ
เอามาช่วยกันลุ้นใหญ่เลย
ส่งหน่อยส่งหน่อย ส่งหน่อย ส่งเป๋าพี่ส่ง
เอาเต็มเอาเลยดึงเต็มที่ ดึง อึบเอาช่วยกัน
เอาเฮ้
อึบ
อย่าเพิ่งกระชากนะอย่าเพิ่งกระชากอย่าเพิ่งกระชากอย่าเพิ่งกระชาก
เอาเอา เอาหนึ่งสองเอาผ่าน
ผ่านผ่านผ่าน แข็งแรงหมด
กระเป๋าก็อย่าเพิ่งขึ้นกระเป๋า
เอา
พี่แม่กระเป๋าให้เขาไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่เป็นไรแล้ว
อะไรที่เกะกะขึ้นมา
หลัง รองเท้า
เอารองเท้ารองเท้า
จับมือผมเลยจับมือผม
เอา เอาดันด้วยดันด้วยเอาอึบ เอาอึบ เอาอีกทีเอาอึบโอ้ ตาละ
ตอนนั้นขึ้นง่ายกว่าเหรอ
ตรงนั้นง่ายกว่า เอาหนึ่ง สอง ใจเย็นๆ
มีบันไดเหรอ
เอาอึบ
ขึ้นใช้หัวง่าย
<laughs> อ้าวอันนี้คุณเปรมแล้ว
อะไรคุณเปรมเร็วเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
อ้าวจับเอาหนึ่งเอาสองมือสองคนช่วยกันเอา
อ้าวเฮ้ยเฮ้บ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  เอาช่วยดึงหน่อยช่วยดึงหน่อย
เอา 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 เดี๋ยวก่อนกระเป๋าว่าเอาหนึ่ง ใจเย็นเอาช่วย
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเอ๊ะ
อ่าน
แล้วคุณเปรมผ่านก็ผ่านของเรา
แล้วมันต้องใช้แรงเยอะไง ถ้าเกาะแล้วโหน้ำหนัก
ต้องเป็นคนนิ่งนุ่มนิ่มนิ่งเรียบร้อยไง
เอา เก่งเก่ง
เก่งเก่งเก่ง
โอ้โหเอาหนึ่งสอง
จับมือผมจะจับ
เอา ยืบ เอา
เดี๋ยวเอาทีละขั้นตอน
ทีละ เข่าระวังเข่า
เหยียบอยู่ช่วงไม้
เอา
เข้าระหว่างเสา
เอาอึบยอด
ผู้ชายเขาแข็งแรงจริง
อ้าวป้อม
ป้อมป้อมป้อม
อ้าว
ป้อมมันแข็งแรง
หนึ่ง
ตัวใหญ่แต่เขาแข็งแรงนะ
อ้าว ช่วยกันช่วยกันให้กำลังใจเอาอึบ
น้องพี่ระวัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันก็ลองทุกคนหนึ่งเอา
เอาป้อมเร็ว
จับจับให้แน่อึบ
ป้อมแข็งแรง
เอาแข็งแรงดิเอาเอาช่วย เอาเอาก้าวยาวๆก้าวยาวๆเอาเอาอย่าเพิ่งเอา ช่วยช่วย
นานเลย
โอ้โห
ช้าๆไม่ต้องรีบจังหวะหาจังหวะเอา
เอา เอาเอา เอาเอา
ไปไหนดี 1 2 3
เอา เอา เอา
รับหน่อยนะนะรับหน่อยนะ
เอาเอา
อย่าลากนะอย่าลากให้เขาเหยียบเลย
เอาใจเย็น
เอามือก่อยดีมือก่อยดีก่อน
อย่างเงี้ยได้
เอาละ
ถ่ายอย่างนี้เลย
เอาเอา จับเอาให้แน่นๆเอา
ต้องจับมือนะครับอย่าจับเสานะเพราะว่าถ้าจับมือเนี่ยจะได้น้ำหนักขึ้นเยอะ
เอาหนึ่ง
โอเค
เดี๋ยวพี่ไปส่งเขาเดี๋ยวพี่น้องขึ้นไปก่อน เดี๋ยวพี่ไปส่งเขา
เนี่ยเบากว่า
กระเป๋าไว้เนี่ยเดี๋ยวพี่ไปส่งน้องขึ้นไปข้างบนก่อนสิเอา
ได้
เอาเข่า
เข้าช่องเลยครับเข้าช่องเสา
เอาช่วยหน่อยเอา
โอเค
เดี๋ยวพี่จะต้องมีส่งไปใส่ในนี้ สุดท้ายอ่ะ อันนี้เดี๋ยวพี่ส่งไป น้องไปน้องเถอะ
ใครขึ้นสุดท้ายต้องระวังหัวนะครับระวังหัว
เออรองเท้าเดี๋ยวขึ้นไปเลยเอาหิ้วรองเท้าขึ้นไปเลย
เรือระวังหัว
จ้า
อ้าว
ขึ้นมาก่อนรองเท้าบินมาเลย
อ้าว เออเดี๋ยวอย่าเลยเดี๋ยวไม่เดี๋ยวล่วงน้ำ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวตกให้เขาส่งเนาะ
ไม่เอา
อย่าโยนมันไม่แม่น อ้าว
น้ำพี่เก็บ เดี๋ยวเขาก็ส่งให้ไม่เป็นไรหรอกอย่าโยนเลยเดี๋ยวมันลงไปข้างล่าง
อ้าว หนึ่งเอาไอ้ต่อยเก่งด้วยอ้าว ขาสั้นเก่งเอา
ไม่ต้องรีบช้าๆ
ใช้เข่า
นั่นแหละ ขานเข้ามาเลย
คุณอ้วนไม่ใช้ เดี๋ยวลงไปใหม่ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะ ได้คานขึ้นเลย
ต่อต่อให้ก่อนที่ต่อ
เอากระเป๋าให้เขาก่อน อ้าวโอ้โหเก่งจริงๆเลยศึกษาเก่งมาก
โอ้สบายเลย
โอ้โหเอาขนาดนี้
มาทุกวันอยู่แล้ว
ใจเย็นใจเย็น
นั่นแหละ
อ้าว อ้าวอ้าวอึ๊บ
อาจารย์เนาะ
อ้าว
ขึ้นเลย
เอาขาติขา
เข้าเลย
อ้าวโอเค
น้องไวอาจารย์น้องไว อ้าวตอนนี้ไปรษณีย์คล่อง ไม่เกินแล้ว
อ้าว
ไปรษณีย์คล่องไปรษณีย์
อ้าวได้อ้าวสมพงษ์
อาจารย์ไม่เกินก่อนอ้าว
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ของเราไม่มี
อ้าว อ้าว อึ๊บ
อะไรนี่กระเป๋าใครเนี่ย
นี่ของนี่ค่ะอ้าว อ้าว อ้าว ตอนนี้กำลังขนกระเป๋าขึ้นรถจะกลับแล้ว
เที่ยวไปตามใจ ไปไหนไม่เคยหวั่น สนุกไปตามกัน
เดี๋ยวเราก็เดินไปก็ได้เขาเอาของขึ้นไป
เพื่อนฝูงเราผูกใจ แดดออกก็อดทนตากฝนก็เปียกไป ปล่อยใจปล่อยไปตามเพลง ตะวันจูบลานภาก็คล้ำไป ภูเขาหลับไหลทะเลก็ง่วงนอนหากเธอเหนื่อยล้าหลับตาลงเสียก่อนจะกล่อมให้นอนขอจงหลับฝันดี เที่ยวไปตามใจ ไปไหนไม่เคยหวั่นสนุกไปตามกันเพื่อนฝูงเราผูกใจ แดดออกก็อดทนตากฝนก็เปียกไป ปล่อยใจปล่อยไปตามเพลง หากเค ผิดหวังก็เป็นความหลังไป
นี่เห็นไหมเนี่ย
จะมัวโศกใหญ่ร้องไห้ก็เท่านั้นหลับตาพักใจขอเธออย่าได้หวั่นดาวจะฝันจันทร์จะกล่อมคืนนี้ เที่ยวไปตามใจไปไหนไม่เคยหวั่นสนุกไปตามกันเพื่อนฝูงเราผูกใจ แดดออกก็อดทนตากฝนก็เปียกไป ปล่อยใจปล่อยไปตามเพลง ตะวันจูบลาหน้าผาก็คล้ำไป ภูเขาหลับไหลทะเลก็ง่วงนอนหากเธอเหนื่อยล้าหลับตาลงเสียก่อนจะกล่อมให้นอนขอจงหลับฝันดี เที่ยวไปตามใจไปไหนไม่เคยหวั่นสนุกไปตามกันเพื่อนฝูงเราผูกใจ แดดออกก็อดทนตากฝนก็เปียกไป ปล่อยใจปล่อยไปตามเพลง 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 ปล่อยใจปล่อยไปตามเพลง
กินดีอยู่ดีก็ให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ
แม่ค้าที่ไม่โกงตาช่างให้ขายดีมีตังและนั่งนับกันเพลิน เจ้าหนี้ที่ไม่เคยหน้าเงินไม่คิดดอกเกินขอให้ได้เงินคืนข้าราชการที่ไม่ขอรับชันขอให้ทุกท่านน่ะเลื่อนขั้นสูงขึ้นคนดีที่ฟุกไม่ฝืน
คนดีและที่พกไม่ฝืน
ให้ดีขึ้นดีขึ้นเจริญเจริญ
กินดีอยู่ดีก็ให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ
เจ้านายที่เห็นใจลูกจ้างให้ผลบุญนำทางนั่งรับแต่เงินแท็กซี่ที่มิเตอร์ไม่เกินไม่ชาร์จจนเพลินขอให้ได้เงินดีท่านผู้แทนที่ไม่ลืมชาวบ้านขอให้ทุกท่านเป็นรัฐมนตรี ทำดีขอให้ได้ดี
ทำดีขอให้ได้ดี
สุขีสุขีเจริญเจริญ
ยินดีอยู่ดีขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ
พวกหมอที่ไม่เคยเลี้ยงไข่ให้หมอรวยไวๆใครใครก็สรรเสริญคุณจ่าที่ไม่รับสวยเพลินขอให้บังเอิญได้ถูกลอตเตอรี่พนักงานที่ขยันซื่อสัตย์ขอให้บอ